เอาอีกแล้วพี่น้อง มือหนึ่งเป็นแนวหนึ่งอีกมือหนึ่งเป็นแนวหนึ่งเอ้า ขึ้นนี่บ่ได้ pto บ่ได้ ขึ้นมาแล้วบ่หมุน เหล็กบิดขึ้นเลยบ่ตัวตาราง น่าจะเป็นนี่ ตัวรางบิด พอพักมาแล้วบ่หมุน นี่ตัวนี้ บิด อืม เนาะ มันใส่เหล็กอีหยังมันคือสิอ่อนจั่งซี้ หน้าสิบิดแขนผมก็เฮ็ดบ่ได้ ข้างขวา กระดูกไหปลาร้าหัก เดี๋ยวรอให้พ่อมา เอ๊ะ โอ้ ค้ำหยังก็บ่ได้พี่น้อง มันก็แคบแคบ บิดก็สิหมดบิดหมดสุดมันตั่วเนาะ ตัวนี้บ่ได้เป็นข้อต่อมันออก อืม อ๋อ
แหน่อีกบ่
pto บิด
ฮะ
ตัวขึ้น pto
ขี้ตมติด
บิด บิดมันบิด เหล็กคือสิอ่อนแท้วะ โอ้
สูบน้ำให้เขา เออ
สะโพกมันอันนี้บ่ได้ สุดยอดเลยซ้ำนี่ มาซ้ำนี่ก็บ่เตะ
เหนียวแน่อยู่ดอก
ตอนบิด
ธรรมดาปิด
โอ้ยเอาเหล็กอิหยังมาเฮ็ดเนาะสร้างเลย ยามท่วงงวดท่วงเอาท่วงเอา ยามรถเพรถพังบ่ค่อยได้สนใจดอกช่าง ศูนย์คูโบต้า เบี้ยหม้องนี้ล่ะ ตัวนี้มันบิดพ่อ นี่ตัวตัวตัวคันโยกมันนี่มันบิดมาแต่พู้นเลย ทางนี้ซื่ออยู่หม้องช่วงกลางกลางมันบิดเลย นี่พี่น้อง
มันมันเป็นเรื่องชีวิต
บ่รู้คือกัน
บ่ได้นี่อยู่บ่
มันก็บ่ได้ถูกอิหยังเดะมันคือสิบิด
เออ ใช้เสียมมาให้ เอาสอบดู
แล้วบ่น้องานมื้อนี้ ขึ้นมือขึ้นปกติมันคือสิบิดวะ
เดี๋ยว
แขนตัวดึง pto ครับ บิด เฮ็ดมาหยังหลายท่อนมันก็เฮ็ดดึงพี้เนาะ จากพี้พี้คือบ่ดึงเข้าหัวพี้โลด โอ้ ต่อตรงโลดเดะล่ะ
ดึงว่ามันอันนี้อยู่บ่
หึ
ดึงว่ามันถือกันนี้อยู่บ่
บ่นะ
เนาะ
มันสิไปถูกไส
ตัวนี้
ตึง มันตึงได้บ่พ่อนั่น นั่นหม้องหัวมันหม้อง หม้องทางนั่นล่ะ เอาดินออกเบิ่งมันตึงได้บ่ มีน็อตตึงได้บ่
บ่แม่นน็อต
เป็นตัวคีบ อันนี้เชื่อมกันซื่อซื่อ
เออ
คีบเชื่อมดึงกันซื่อซื่อ
เอา หัวจีบมาไว้กับเครื่องนะ
มันบิดตรงนี้
เนี่ยมันงงมันบิดอยู่ซั่น
ไอ้ตัวเลย
นั่นตัวขึ้น pto
มันมาโยกเบิ่งมาโยกโยกบางอย่างบางอย่างเบิ่ง
เดี๋ยวเอาขึ้นไปโยก นี่เอาขึ้นไปโยกตัวสีเหลือง
มันก็จะบิด
โยกบางอย่างบางอย่างค่อยๆเบิ่งมันเป็นจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันบิดดูสิ
ครับมันบิดมาจากพู้นเลย
เอาเอามามีคีบมาปิดล็อกตัวนี้ออกได้บ่ มาปิดล็อกตัวนี้ออกได้บ่นี่ ปิดตัวเล็กตัวนี้มาเบิ่งนี่ มีคีบบ่ ที่ไหนไปปิดล็อกปิดล็อกตัวนี้กับหัวตัวนี้
พี่มันต้องถอดมาหัวตัวพี่ก็ต้องถอดคือกัน
เดี๋ยวละถอดหัวตัวนี้นำ
แผ่นนี้แกะออกได้บ่
ว้า
นี่น็อตอยู่นี่
ที่เกี่ยวบ่ได้ มีดอดบ่
นี่
นี่
มัน
ฮะ
ต้องถอดฝาชุดนี้มันออกเลย น็อต
ฝาตัวหอบมันแหม
ครับ
สี่
น็อตหลายตัว เป็นสิบพู้นอยู่หั้น
สี่
ใส่อีกเนี่ย
นี่แล้วก็นี่
อืม
นี่
สองตัว
แล้วก็นี่ แล้วก็นี่
นี่แต่ปัญหา
ไหน
กำลังสิลงปั่นนา ถ้าแขนผมบ่เจ็บผมถอดออกเฮ็ดเลย
ตัวนี้
อือ แขนข้างขวาผมเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักผมเลยเฮ็ดบ่ได้
อืมก็ ยาว
ตัวนี้มาพี่
อืม ยาวนะ ยาวเลยวะ
มันสิบิดเนี่ย
ขึ้น pto บ่ได้มันสิคือสิปั่นได้พี่น้องเอ้ย เหล็กมันเบิกมาจากศูนย์ใดวะ
เออก็ต้องมาถึงอันนี้
ประเทศใดวะ มีแต่แนวเป็น
มันคือเสียงงองอไปสิ
พู้นมันบิดมาตั้งแต่แขนมัน ไอ้ตัวคันโยกมัน เอาพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตาม ตอนต่อไป ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดล่ะ รถเราใช้งานจริง พังจริง ทุกอย่าง เรารีวิวจริงทุกอย่าง กับหน้างานจริงของเรา
ติดข้างล่าง
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ
ติดข้างล่าง
สวัสดีครับ
หัว